สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนัทนะครับ และเต็นท์กฤษดากู๊ดคาร์นะครับผมจะมาเรียกว่ามาแนะนำรถละกัน รถครอบครัว 7 ที่นั่ง Innova Crysta 2.8V นะครับผม ปี 17 นะ 659,000 บาท 659,000 บาท ผมหั่นครึ่งจากราคาป้ายแดงเลย ป้ายแดง1.2 ล้านกว่ากับ1.3 ล้านแล้วขอโทษรถต้องสั่งจองด้วย ป้ายแดง ซื้อรถมือ 2 มันจะดีตรงนี้แหละครับ มันมีรถเลย คันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นผมให้ 2.79 ลูกค้าเครดิตดีๆนะครับ ประวัติดีๆ มีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตร เอาฟรีดาวน์ไปนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 บาทนะครับ 600,000 กว่าผ่อนเดือนละ 12,000 เงินเดือนผมขอสัก 20,000 กว่าบาทอะ24,000 25,000เนี่ยกู้คนเดียวผ่าน ผมการันตีว่าผ่านกู้คนเดียวประวัติดีๆ เงินเดือน 25,000 ผ่านแน่นอน แต่ถ้าเงินเดือนไม่ถึงอยู่ 15,000 18,000นะครับ ผมขออนุญาตขอกู้ร่วมมาอีกคนนึงเนาะขอกู้สัก2คนจะทำให้คุณผ่านง่ายขึ้นมาเรามาดูสเปครถกันดีกว่านะครับผม Crysta 2.8V นะครับคันนี้สีที่เห็นจะเป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วนะครับผมมี daylight ด้านหน้าไฟสูงแยกโคมกระจังหน้าโครเมียมนะครับสปอตไลท์คู่หน้านะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างอันนี้จะแปลกนิดนึงปกติเราจะเห็นไฟเลี้ยวมันอยู่ในโคมนะตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ของ Innova เลยนะครับแล้วตัวนี้รถค่อนข้างจะมีน้อยบอกเลยนะครับรถป้ายแดงว่ามีน้อยนะครับรถมือสองยิ่งหายากใหญ่ถ้าสภาพแบบนี้นะครับคันนี้นะครับมากับยางมิชลินขอบ 17 นิ้วนะครับแค่ยางก็ปี 19 แล้วนะครับดอกลึกๆใช้งานนานๆเลยเหลือๆนะครับยางไม่ยางจีนยางอะไรนะครับมิชลินอย่างดีนะตัว Primacy 4 นะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซล ตัวเครื่องจะเป็นเครื่องที่เป็น1GD นะครับเป็น 2008 เครื่องจะเป็นตัวเดียวกับ Fortuner นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกันเกียร์ตัวเดียวกันนะครับผมแต่ว่ามาในคราบของรถครอบครัวที่เป็นรถเตี้ยนิดนึงเพราะฉะนั้นกำลังเครื่องไม่ต้องพูดถึงนะครับ170 170 ปลายๆเนี่ย180 ม้าประมาณนี้นะครับผมถ้าแฟตก็ไม่ต้องห่วงเนาะถ้า remap สาวกขาแรงนะครับทะลุ 200 แน่นอนนะกระจกมองข้างโครเมียมพับได้ไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างโครเมียมไฟเลี้ยว LED นะครับตัวนี้แจ้งนะครับเป็น push start เป็นกุญแจ smart key นะครับขึ้นลงรถนะครับไม่ต้องหยิบกุญแจนะกด push start กดล็อกรถจากข้างรถได้นะครับมือเปิดประตูโครเมียม นะครับผม คิ้วขอบยางนะครับ สีรถตัวรถนะครับ ค่อนข้างจะสวยเดิมและยังดีอยู่ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายอันนี้ต้องยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะ ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ ไฟถอยด้านล่าง ไฟเลี้ยวเนาะ โลโก้ Innova Crysta ชัดเจนนะครับ ฝาท้ายยังเปิดด้วยมือนะครับ แต่ว่าปุ่มสวิตช์เป็นไฟฟ้านะครับ มีกล้องมองหลังเนาะ กล้องตัวนี้เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยอะครับ มันก็จะเลนด้านในก็จะเลี้ยวให้เห็นว่ามันเลี้ยวตามด้วยนะครับ จะค่อนข้างในการช่วยเรื่องจอดง่ายเลย นะครับผม มาแอบดูภายในด้านหลังนะครับพรมเพิ่มสะอาดสะอ้าน คันนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่แค่ล้างดูดฝุ่นแล้วก็เอามาไล่ให้ดูก่อนนะครับผม เบาะพับเหมือน Fortuner เลยนะครับ พับขึ้นซ้ายขวานะครับ ต่างจากยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นเขาจะเป็นพับด้านราบ โตโยต้าจะเป็นพับซ้ายขวาเนาะ อันนี้ก็จะแปลกแต่ว่าทำให้พื้นที่การตั้งของด้านล่างเนี่ย มันจะกว้างขึ้นนะครับผม ตะเข็บงานนะครับ ชัดเจน น็อตเนิร์ดไม่มีถอดนะครับ น็อตเดิม น็อตเดิม คันนี้กล้าการันตีตัวถังได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูภายในกัน คันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าออโต้เนาะ นี่เปิดในที่ร่มก็ไฟหน้าก็ติดเลย จอเป็น Android มีเนเรียบร้อยนะครับ แอร์ออโต้นะครับ ปรับด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม ด้านหน้าและด้านหลัง ตัวนี้จะไม่มีจอหลังนะครับ จะยังไม่มีจอหลังนะครับ ต้องไปติดเพิ่มเอาเนาะ แต่ว่าด้านหน้านะครับที่เป็นจอ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณที่ ตัวจอนะครับ ประมาณที่ 8 นิ้วนะครับ แต่ถ้าวัดแนวทะแยงจริงๆ จะอยู่ประมาณ 9 นิ้ว ตัวนี้ผมว่าเครื่องเล่นแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ในระดับหนึ่งผมถือว่าโอเคนะ ภายในนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นถุงลมรอบเลย เป็นแอร์แบ็กเป็นม่านนะ ตามเบาะตามอะไรพวกนี้ก็จะมีแอร์แบ็กอีกนะครับ ระบบเกียร์มีโหมด Eco นะครับ โหมด Eco นะครับ โหมด Power Mode สำหรับใครต้องการกระฉับกระเฉงเร่งแซงดีนะครับผมจะลากเกียร์นิดนึงนะครับ กดย้ำเข้าไปอีกทีก็จะเป็น normal mode ธรรมดาเนาะ ระบบควบคุม traction control นะครับผม เปิดปิดได้เนาะ เพิ่มความปลอดภัยได้อีกขั้นหนึ่งนะครับผม วิทยุหน้าจอสามารถเล่นโทรศัพท์ได้นะครับ Connect Bluetooth ได้ รับโทรศัพท์ได้ วางสายโทรศัพท์ได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ Cruise Control ด้านขวานะครับ Toyota มีอยู่ตำแหน่งเดียวเลยครับ เพราะเขาคิดว่าจะเป็นก้านนะ Toyota เขาก็ เรียกว่าออกแบบมาครั้งเดียว ใช้กันยันลูกบวชเลย กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้ 4 บานเลย ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ จะเป็นออโต้ 4 บาน Fortuner ก็เป็นออโต้ 4 บานเหมือนกันนะครับ รถที่ปี 15 ขึ้นมาเนี่ย เขาจะที่เป็นรถราคาระดับล้านกว่าเนี่ยเขาก็จะให้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้หมดนะครับ หน้าปัด ก็เป็นหน้าปัดคล้ายๆ Fortuner เลยนะครับ ตรงกลางเป็น LED นะครับ เป็นจอ LED บอกสถานะอะไรได้เนาะ เบาะนะครับ เป็นปรับไฟฟ้า 1 ข้างนะ อันนี้แจ้งนิดนึงนะครับ เป็นปรับไฟฟ้า 1 ข้าง อีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นปรับมืออยู่นะครับ ที่วางของนะครับสำหรับแกะที่วางของขึ้นมาเนาะ เนี่ยปั๊บ รับน้ำหนักได้ 10 กิโลนะครับ ด้านข้างนี่ของเล่นเยอะมากคันนี้ผมบอกเลย นี่ที่วางแก้วซ่อนเอาไว้ แอร์ด้านหลังนะครับ ปรับอุณหภูมิได้ นะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ขึ้นลงได้หรือคิดไม่ออกก็ปรับออโต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาดูอุณหภูมิให้เองนี่ผมชอบไฟตรงนี้มาก ไฟตรงนี้เหมือนกับเอาผาดเหมือนโตโยต้าเอาผาดเลย คือเปิดไฟมาจะเป็นไฟเรืองๆกลางคืนสวยมากนะครับผม ด้านหน้ามีด้านหลังมีนะครับ มาหลังจากจบภายในแล้วเราแอบดูเครื่องนิดนึง 2.8 เป็นไง หน้าตาเหมือนกับ Fortuner เหมือนที่ผมบอกไหม เหมือนเป๊ะ เหมือนกับ Fortuner เป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าห้องเครื่องจะอยู่ลึกเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้หน้ามันไม่ยาวมาก นะครับ แต่จริงๆ การที่เครื่องวางลึกเนี่ยมันทำให้การ balance น้ำหนักค่อนข้างจะดีนะครับ การขับขี่มันจะง่ายขึ้น และรถเนี่ยเป็นรถทรงเตี้ย มันจะทำให้ยิ่งทำให้เกาะถนนมากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นอินเตอร์ด้านหน้าแล้วเนาะ อินเตอร์จากโรงงานเป็นด้านหน้าแล้วนะครับผม กรองอากาศอะไรทุกสิ่งอย่างนะครับ เบรก ABS อะไร ออปชั่นให้มาครบเหมือนเดิมนะครับ น็อตไม่เคยแกะเลย น็อตยังเดิมๆอยู่นะครับผม วันนี้ยังไงนัดก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม